โรงเรียนสุดหรูหราเข้มงวดกับสถานะทางการเงินของนักเรียนทุกคนมากเลย โอ้ที่รัก เธอป่วยหรือเปล่าจ๊ะ เธอดูไม่ค่อยมีเงินเลยอะ สวัสดีจ้าทุกคน หวังว่ากระเป๋าตังค์ของทุกคนจะได้รับการพักผ่อนในสัปดาห์นี้นะ วันนี้ฉันมีประกาศเรื่องสำคัญ พวกเราจะจัดประกวดหาคิงและควีนของโรงเรียนนี้กัน คู่ที่เจ๋งที่สุดก็จะชนะไปเลย เมลิซ่ามั่นใจมากเลยว่าเธอจะได้ตำแหน่งนี้ โอ้ดูเหมือนสกายเลอร์ก็ฝันอยากได้มงกุฎเหมือนกัน แต่เธอจะสู้เมลิซ่าได้ไหมนะ วันนี้พวกเรากำลังเรียนเรื่องดาราศาสตร์กัน มาตะลุยอวกาศกันดีกว่า ในห้องเรียน ทรี ดี แบบนี้มันเหมือนจริงมากเลยนะ แถมแพงมากด้วย ตอนนี้ไปดูดาวแคสซิโอเปียกันดีกว่า มันน่าหลงใหลมากเลยเนาะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ทุกคนลืมฉันไปหรือเปล่าคะ สวัสดีจ้า ได้ยินฉันไหม โอ้ไม่นะ สกายเลอร์อีกแล้วเหรอเนี่ย ดูนะ เธอไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนี้ก็ได้ ที่นี่มันไม่ใช่ของจริง ออกไปให้พ้นทางฉันเลยนะแบรนดอน ฉันกำลังอยู่ในอวกาศ ใช่ พอกันที ตามฉันมาเลยนะ มีแค่เชฟที่เก่งที่สุดเท่านั้นแหละที่จะได้มาสอนวิชาทำอาหารในโรงเรียนสุดหรูแห่งนี้ ทางนี้เลยทุกคน วันนี้พวกเราจะมาเรียนการทำฟัวกราและผักต่างๆกัน
อืม
โอ้ว้าว น่าสนใจมากเลย งั้นเรามาเริ่มด้วยการหั่นผักกันก่อนเลย ให้มันขนาดประมาณนี้ก็พอนะ
อืม
นี่แหละคือศิลปะ ตอนนี้ก็ลองทำกันได้เลย perfect ฟัวกราเหรอ ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่เคยเห็นจะได้ยินมาก่อนเลย ฉันใช้สูตรตำราอาหารของคุณย่าดีกว่า วันนี้ฉันจะทำพาสต้าชีส มาดูวิธีการทำกันได้เลย แค่ต้มสปาเกตตี้ให้สุก โรยชีสลงไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศกับสมุนไพรอีกเล็กน้อย เรียบร้อย มื้อค่ำก็พร้อมแล้วล่ะ นักเรียนทุกคนก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ คุณเชฟพร้อมที่จะลองชิมแล้วล่ะ ว่าแต่ส้อมของฉันไปไหนนะ นี่เอาพวกนี้ออกไปเลยนะ นี่หรอกที่เขาเรียกว่ามื้อค่ำของจริง คุณเชฟพร้อมที่จะลองแล้วล่ะ มันก็หอมอยู่นะ หน้าตาก็ดีอยู่ ไหนลองชิมหน่อยสิ อืม ละลายในปากเลยอะ นี่เหมือนพาสต้าที่คุณย่าทำให้ฉันกินเลย ทุกคนลองชิมดูสิ มัน perfect มากเลย งั้นฟัวกราไว้ค่อยกินทีหลังก็ได้มั้ง ถ้าขนาดคุณเชฟยังให้ผ่าน มันก็ต้องอร่อยแน่นอน เย้ นี่แหละความสำเร็จ ดูเหมือนว่าตำแหน่งราชินีของโรงเรียนนี้จะใกล้ความจริงแล้ว ช่วยบอกเคล็ดลับผมหน่อยสิครับ ไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอกค่ะเชฟ จริงๆแล้วต้องขอบคุณคุณย่าของฉันเลยค่ะ ผู้เข้าแข่งขันไม่ยอมที่จะเสียเวลากันเลย เธอทำแคมเปญกันอย่างเต็มที่ อย่าลืมโหวตให้เมลิซ่านะคะ กินน้ำอัดลมกันให้เต็มที่ไปเลย น่าสนใจมากเลยอะแต่สกายเลอร์เธอก็ทำน้ำมะนาวมาเหมือนกันนะ เธอทำเองเลยล่ะ เธอทำใบปลิวมาแจกด้วย อย่าลืมโหวตให้สกายเลอร์ด้วยนะคะ น้ำมะนาวบ้านๆแบบนี้อร่อยกว่าของเมลิซ่าอีกนะเนี่ย นี่ทุกคนมาดูทางนี้สิ มาลองชิมกันเร็ว ถึงแม้ว่าสกายเลอร์จะไม่ค่อยมีเงิน แต่ไอเดียของเธอก็ work นะ ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆไม่ค่อยชอบกันสักเท่าไหร่ พวกเราแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย สกายเลอร์แจกน้ำมะนาวไปหมดเลยอะแหม งั้นเอาขวดโหลนี้ไปใส่น้องปลาตัวน้อยดีกว่า นี่มันโหลใส่ปลาเหรอเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
อืม
แต่ดูเหมือนทุกคนจะชอบกันมากเลย นักเรียนในโรงเรียนสุดร่ำรวยไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือกันหรอก พวกเขามีหนังสือโฮโลแกรม แค่เปิดไปหน้าที่ถูกต้องก็จะมีรูปลอยออกมาเลย อย่างกับในหนังเลยล่ะ
หืม
แต่ถ้าคุณไม่ค่อยมีเงิน มันก็ยากสักหน่อยที่จะมีแบบนั้น บางทีฉันก็อาจจะทำได้เหมือนกันนะ แต่สุดท้ายหนังสือของสกายเลอร์ก็เป็นแค่หนังสือธรรมดาธรรมดา
อืม
ในโรงเรียนนี้เขาไม่ต้องทำการบ้านกันหรอก เล่นเกมแบบนี้สนุกกว่าเยอะ ปัง โดนนี่ไปหน่อยเป็นไง โอเค เพื่อนรัก ตาเธอแล้วล่ะ เมลิซ่าไม่ชอบแพ้การเล่นเกมแบบนี้เลย นั่นเขาทำอะไรกันน่ะ
อืม
นี่ทุกคนดูสิ
อืม
ไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ในสวนน่ะ แต่มันดูสนุกมากเลยนะ พวกเขากำลังเล่นปืนฉีดน้ำกันอยู่ นี่ทุกคน มัวแต่นั่งอยู่ในนั้นกันอยู่ทำไม มาเล่นด้วยกันสิ
อือหือ
มันจะปฏิเสธได้ยังไงกันล่ะเนาะ โจมตี ป้องกันตัวให้ดีก็แล้วกัน โดนนี่ไปหน่อยเป็นไงฮะ นายแบนดอน ถึงเวลาต้องสนุกกันหน่อยแล้วล่ะเพื่อนรัก ไม่มีใครในสงครามนี้ที่ตัวแห้งแน่นอน วันนี้ในวิชาชีวะ พวกเรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกัน นั่นก็คือสัตว์ในฟาร์ม ทุกคน ตัวนี้คือน้องไก่ พวกมันสามารถออกไข่ได้ มันสามารถใช้ทำไข่เจียวที่พวกเธอกินเป็นอาหารเช้านั่นแหละ ไม่เห็นจะเจ๋งตรงไหนเลยค่ะคุณมาติน
Hmm.
น่าเบื่อมากเลย และตัวนี้ก็คือน้องกระต่าย มันชอบกินแครอทมากพวกเธอมีคำถามกันไหม แป๊บหนึ่งนะคะ ทำไมพวกเราต้องมาฟังอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ คนฉันรู้แล้วล่ะว่าจะทำให้วิชานี้น่าสนใจมากขึ้นได้ยังไง ทุกคนบ้านของฉันเป็นฟาร์มแบบนี้เลย งั้นไปเที่ยวบ้านฉันดีกว่า ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลย เร็วเข้าตามมาเลย ไม่ต้องเขินกันหรอกนะ อิวเหม็นมากเลยอ่ะ ไม่ต้องกลัวกันหรอกนะจ๊ะ นั่นมันก็แค่ปุ๋ยคอก แบบนี้รองเท้าสวยๆของพวกเราต้องเปื้อนหมดแน่เลย ตรงนี้เป็นที่อยู่ของน้องกระต่าย พวกเขาน่ารักกันมากเลยนะ เธอแน่ใจปะเนี่ยว่ากลิ่นพวกนี้จะไม่ทำให้ฉันเป็นลมไปก่อนน่ะ น้องกระต่ายไม่เคยทำให้ใครเจ็บตัวอยู่แล้วล่ะ มันนุ่มมากเลยเนาะ เรามาเซลฟี่กันก่อนดีกว่า ทุกคนเคยเห็นน้องกระต่ายตัวน้อยกันหรือยัง เขาน่ารักมากเลยนะ พวกเรามีแบบนี้สองตัว เดี๋ยวฉันเอามาให้พวกเธอดูนะ ว้าว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะชอบบทเรียนเรื่องการทำไร่ทำนาแบบนี้กันมากเลย
Hmm.
ดูสิพวกเขาขยันกันมากแค่ไหน ทุกคน พวกเราต้องกลับกันแล้วล่ะ โอเค โอเค งั้นขอทำอันนี้ก่อนนะ
อือหือ
งั้นได้เลยจ้า เต็มที่ไปเลยนะ สกายเลอร์เธอชอบอยู่ที่นี่มากเลย นี่ของเธอนะ น่ารักมากเลยอ่ะแบรนดอน ขอบคุณมากเลยนะ แต่เรื่องแบบนี้ก็ต้องมีวันจบลงแหละ ถึงเวลาต้องกลับไปโรงเรียนกันแล้ว ฉันง่วงนอนมากเลยอะ เราเสียนักเรียนไปคนหนึ่งแล้วล่ะ นี่ไรอันมานี่ทีสิ เงียบๆหน่อยนะ เข้าใจแล้วครับ
Mhm.
โรงเรียนสุดร่ำรวยมีบริการที่ดีมาก เขามีห้องนอนหลับพักผ่อนกันด้วย ที่นี่เป็นที่ที่สบายและก็เงียบสงบสุดๆ ฝันดีนะครับคุณเมลิซ่า ไม่ต้องไปสนใจโลกภายนอกเลย ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
หืม
งั้นฉันลองนอนหลับบ้างดีกว่า เรียนเลขเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยอะนี่ไรอัน มีทางโน้นอีกคนนึงจ้า เธอขี้เศร้ามากเลย นายช่วยหน่อยสิ แหมไม่ต้องห่วงนะครับ
Mhm.
แค่ผ้าห่มก็คงจะพอแหละมั้ง ฝันดีนะครับ คุณสกายเลอร์ นี่ฉันก็อยากไปห้องนอนหลับพักผ่อนเหมือนกันนะ
หืม
มันไม่เห็นจะ work เลย แบบนี้ฉันเรียนต่อดีกว่า นี่คือวิชาพละของโรงเรียนสุดร่ำรวยแห่งนี้แหละ มันถูกล้อมรอบไปด้วยบรรยากาศที่สวยงาม น่าตื่นเต้นมากเลยนะ ทุกคนลุกขึ้นเร็ว วันนี้พวกเราจะได้เล่น wakeboard กัน
อืม
แต่ตอนนี้เราต้องมา warm ร่างกายกันก่อน ว้าว ฟังดูเจ๋งไปเลย ว่าแต่ wakeboard คืออะไรหรอ เดี๋ยวฉันค่อยหาทีหลังก็ได้ งั้นตอนนี้เรามาเริ่มกันเลย แบบนั้นแหละ พยายามทรงตัวกันนะ อย่าร่วงลงมาจากบอร์ดนะจ๊ะ
อือหือ
นักเรียนสุดร่ำรวยคุ้นเคยกับการเล่น wakeboard กันอยู่แล้ว ส่วนสกายเลอร์เธอไม่มีเงินไปซื้อบอร์ดแบบนั้นหรอก แต่บางทีกระดาษลังแบบนี้อาจจะใช้ได้ละมั้ง ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย แค่พยายามโต้คลื่นให้ดีๆ ไปกันเลย พวกเธอทำได้แล้วล่ะ ว้าว ดูเหมือนว่ามันจะยากกว่าที่เห็นนะ แต่แบรนดอนเขาทำได้ดีมากเลยล่ะ เขาในมืออาชีพสุดๆ ลองสิสาวๆ มันไม่ยากเลย สกายเลอร์เธอพร้อมแล้วล่ะ เธอไม่ยอมเสียหน้าหรอก แต่ขั้นแรกต้องเก็บผมให้เรียบร้อยซะก่อน จะได้ไม่มารบกวนตอนที่กำลังเล่น และแน่นอนต้องทาครีมกันแดดด้วย หลบไปเลยทุกคน ตาฉันแล้วล่ะ
หืม Yeah.
เตรียมตัว ระวัง ไป มันเล่นแบบนั้นจริงๆอะเหรอ ฉันจะจมแล้ว ใครก็ได้ช่วยที สกายเลอร์ เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง ว่ายมาที่ฝั่งเร็ว แล้วจับมือผมไว้นะ
Mhm.
Oops ดูเหมือนว่าสกายเลอร์จะทำพลาดอีกแล้วล่ะ ปฏิบัติการกู้ภัยล้มเหลวอีกแล้ว โอ้เด็กพวกนี้นี่ซนกันจริงๆเลยนะ ถึงเวลาไปเลือกชุดสำหรับการประกวดกันแล้ว นักเรียนทุกคนพวกเขาไปเลือกชุดในร้านที่ดีที่สุดของเมืองนี้เลย
หืม
ว้าว นี่มันแพงมากเลยอะ เมลิซ่าอยากได้ชุดที่สวยที่สุด ราชินีของโรงเรียนก็ต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วเนาะ งั้นเอาไปลองหลายๆชุดเลยก็แล้วกัน หืม สกายเลอร์เธอมีปัญหาแล้วล่ะ เธอยังไม่มีเครื่องประดับเลย สิ่งที่เธอมีก็แค่หมวกสีชมพูใบนี้แหละ ร้านสุดหรูหรามีเครื่องดื่มต้อนรับทุกคนอยู่แล้วล่ะ การบริการเนี้ยดีเยี่ยมเลยนะ สกายเลอร์ หลบไปเลยนะ ที่นี่ไม่เหมาะกับเธอหรอก ดูเหมือนว่าการช้อปปิ้งก็ผ่านไปด้วยดี ชุดของพวกเขาราคาแพงกันมากเลยล่ะ แต่สกายเลอร์เธอไม่กลับไปมือเปล่าแล้วนะ ว้าว ถุงนี้น่ารักจังเลย แบบนี้ใช้เป็นกระเป๋าแทนก็ได้นี่นา ก็เพราะว่าเธอไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ก็เลยต้องเลือกชุดจากสิ่งที่เธอมีนั่นแหละ เธอคิดว่ายังไงกันบ้างจ้าสาวๆ ฉันไปยืมมาจากกล่องสมบัติของคุณย่าเลยนะ แล้วถ้าไม่ใส่หมวกล่ะ เพื่อนๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ งั้นชุดต่อไปดีกว่า ชุดแบบสาวชาวไร่ โอ้ไม่นะ มีชุดอื่นอีกไหม ชุดนี้ก็น่าจะเหมาะกับมงกุฎดีนะ ไม่ได้หรอก มันไม่ work แน่เลย โอเค ไม่มีชุดอื่นแล้วล่ะ สงสัยเธอจะต้องการความช่วยเหลือสักหน่อย เอาค่าขนมของพวกเราไปเลยจ้าสกายเลอร์
Mhm.
สาวๆ พวกเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลย ขอบคุณมากเลยนะ ในที่สุดก็ถึงเวลานี้สักที ทุกคนในโรงเรียนรอเวลานี้กันมานานมากเลยล่ะ ตอนนี้เราทุกคนก็จะได้รู้กันแล้วว่าใครจะได้เป็น king และ queen แห่งงานนี้ ผลโหวตอยู่ในมือของฉันแล้วจ้า และราชาของงานนี้ก็คือแบรนดอน เย้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ แล้วใครได้เป็นราชินีของงานนี้ล่ะ ไม่น่าเชื่อเลย แต่คนนั้นคือสกายเลอร์ มารับมงไปเลยจ้า เมลิซ่าเธอตกใจมากเลย ยินดีด้วยนะสกายเลอร์ เธอเหมาะสมมากเลย แต่คุณจะมีความสุขได้ยังไง ถ้ามีเพื่อนที่กำลังเศร้าอยู่ตรงนี้อ่ะ เมลิซ่า มานี่สิจ๊ะ ฉันว่าเธอก็น่าจะเหมาะกับมงกุฎอยู่เหมือนกันนะ เธอลองใส่ดูสิ นี่มันน่ารักสุดๆเลย ยังไงมิตรภาพก็ชนะทุกสิ่ง น่ารักจัง คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณอยากจะดูเรื่องราวของสาวไม่ค่อยมีเงินในโรงเรียนสุดหรูอีกหรือเปล่า บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow